มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คนละครึ่ง เตรียมเปิดให้ลงทะเบียนนะคะ เปิดขั้นตอนการลงทะเบียน คนละครึ่งเฟสสามค่ะ ทั้งเก่าและใหม่นะคะ โครงการคนละครึ่งเฟสสามเปิดให้ประชาชนเข้าร่วมโครงการไม่เกิน สามสิบเอ็ด ล้านคน จะได้รับสิทธิภาครัฐนะคะ ร่วมจ่ายร้อยละห้าสิบสำหรับค่าอาหารเครื่องดื่ม สินค้าทั่วไปแล้วก็ค่าบริการนวดสปาทำผมทำเล็บ ค่าเดินทางโดยบริการขนส่งสาธารณะหรือว่าขนส่งมวลชนสาธารณะค่ะ ทั้งนี้ยกเว้นสลากกินแบ่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันต่อคน หรือว่าไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคน ในแต่ละรอบรอบละ สาม เดือน หรือว่าไม่เกิน สามพัน บาทต่อคน ของระยะโครงการนะคะ เป็นวงเงินรวมทั้งสิ้น เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาทนะคะ ซึ่งการจ่ายเงินคนละครึ่งนี้จะช่วยเติมกำลังซื้อของประชาชน โดยคาดว่าจะมีเม็ดเงินสู่ระบบเศรษฐกิจเป็นเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน ล้านบาทค่ะ สำหรับคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนะคะ ก็คือ มีบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็เป็นบุคคลสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ลงทะเบียน ประชาชนเองสามารถเลือกลงทะเบียนได้ หนึ่ง โครงการเท่านั้นนะคะ และไม่เป็นผู้รับสิทธิโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้ได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถตรวจสอบมาตรการสนับสนุนเพิ่มเติมจากภาครัฐได้ค่ะ ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ผ่านบัตรประชาชน สามารถตรวจสอบรับสิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนได้เหมือนกันที่ ดับเบิลยู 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 เราชนะนะคะ วิธีการรับสิทธิ์นะคะ สามารถลงทะเบียนได้ สอง ช่องทางก็คือ ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังพร้อมผูก G Wallet นะคะ กดแถบโครงการคนละครึ่ง สำหรับผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการมาตรการรัฐใช้แอปเป๋าตัง ลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 คนละครึ่ง ดอท คอม นะคะ วิธีเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ผ่านช่องทางเว็บไซต์ก็คือ หนึ่ง ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ดับเบิลยู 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 คนละครึ่ง ดอท คอม ตั้งแต่ สิบสี่ มิถุนายน หกสี่ เป็นต้นไป เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะคะ สอง รอรับ เอส เอ็ม เอส หลังยืนยันการลงทะเบียนค่ะ เอส เอ็ม เอส ยืนยันภายใน สาม วันนะคะ สาม ดาวน์โหลด แอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็ผูก G Wallet เพื่อรับสิทธิ์ตามโครงการ สี่ ยืนยันตัวตนก่อนการใช้สิทธิ์นะคะ โดยการใช้บัตรประชาชนไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาของธนาคารกรุงไทย หรือสาขาของธนาคารกรุงไทย กรณีที่เคยยืนยันตัวตนผ่านสาขาหรือว่าตู้ เอ ที เอ็ม แล้วสามารถใช้สิทธิ์ได้ทันทีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ